โอ้ย พวกคนแก่เนี่ยบอกยากจริงเลยนะ หันมา พวกคนแก่เนี่ยบอกยากจริงเลยดื้อด้วย พอแล้วชีวิตทำเอาถ้วยอะไรอีก เมียก็หนีไปญี่ปุ่นแล้วจะเอาอะไรอีก อะ
โสดนี่แหละคนเดียวนี่แหละ ข้างแก่ๆกับกาแฟแก้วเดียวนี่
<laughs> เวลาใครถามเมียไปไหนบอกหนีไปญี่ปุ่นแล้วบอกงี้เราพูดแค่นั้นแหละเติมไปดิ เติมไป4 ลิตรอันนี้ก็ถามเยอะอู้ ทำให้ดูไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้ว
พี่ผมเนี่ย
อ๋อ
ชีวิตของช่างแก่ๆมาเจอมาหาลูกพี่วันนี้โดนรถไม่ผ่านต้องมาหาลูกพี่
พูดเลยฮะ พอปิดไปสตาร์ทไป ตัดเครื่องอย่าพูดเยอะ ปิดน้ำก่อน เร่งเครื่องหน่อย เร่งอีกเร่งหน่อยเร่งเครื่องนิดนึง
เบิ้ลไหม
เบิ้ลหน่อยหนึ่ง พอ ดับเครื่องดับเครื่องไก่เติมน้ำอีก
เอาอีกไหม
ดับเลยดับก่อน เติมน้ำไปเอาอีก3 รอบอ่ะเติมไป
ไหนยัดตรงไหน
ยัดท่อเสียยัดไป เปิดน้ำให้เต็มก๊อกเลย ลึกๆเลยครับ มันดำตรงไอ้ท่อพักอ่ะ เปิดเลยเปิดเลย
เพราะพักไม่เคยเปลี่ยนอ่ะแต่เป็นรถมาน่ะท่อพักมันอ่ะ
ไปมันดำปกติครับ
เต็มเลย
ทำแบบนี้ครับ4 รอบอ่ะ เดี๋ยวขาวอีกรอบหนึ่ง หาเงินไม่ได้เลยงานเงียบกริบ
ทำไมล่ะ
ไก่พอดับเครื่องเอ้ยสตาร์ทเครื่องดับปิดน้ำก่อน เร่งเครื่องเลยเด้อทำแบบเมื่อกี้
เบิ้ลเลยไหม
สตาร์ทไป สตาร์ทเลยเร่งหน่อย พอ เอาแค่ 2,500 รอบอ่ะโหเร่งอะไรแรงเนี่ย ไก่เติมน้ำอีก